คนโอ้โหแน่นตึ๊บ คนแน่นตึ๊บเลยนะครับผม
แล้ว
อันชอบอะไร หมู
ปัน ปันอ่ะถือ อันนี้อัน มาแม่จับมานี่แม่จับ มาใกล้ๆมันไม่กัดมือหรอกลูก น้องอยากกินลูกเอาให้นี่ตัวนี้ยังไม่ค่อยได้กินเลยตัวนี้ยังไม่ค่อยได้กินเลย
น้องอยากกิน เหลือระยะทางอีก 450 เมตรเท่านั้นนะครับ วัด อะไรนะ วัดอะไรนะ
วัดมณีวงศ์
วัดมณีวงศ์ครับ เราก็ใกล้จะถึงแล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูว่าคนเยอะแค่ไหนนะครับ โอ้โหดูดิ ไม่ได้มานานนะ ดูนะครับ นี่ทางเข้า พญานาคใหญ่ โอ้ คนโอ้โหแน่นตึ๊บ คนแน่นตึ๊บเลยนะครับผม
แล้ว นี่แม่พาไปดูช้างโอเคไหมเดี๋ยวหาที่จอดก่อนนะแม่พาเดินมาดูช้าง
ดูครับโอ้โห
ดู
พระพุทธรูปองค์ใหญ่ คนถ่ายรูปกันเพียบเลย ตอนนี้เราต้องไปหาที่จอดรถก่อนนะครับผม
ปันใส่หมวกด้วยนะลูกร้อนรู้เปล่า
น้องอันปันก็ตื่นเต้นใหญ่แล้ว ช้างอะไรลูกเรามาดูพญานาค ไปแล้วครับ ไม่รู้ว่าเราจะมีที่จอดหรือเปล่า รอบนั้นเราไปจอดข้างในใช่ไหมบู
ใส่หมวกด้วยนะร้อน
หรือว่าเราจอดตรงนี้วะ
ข้างในเข้าไปในนู่น ในสุดนู่นตลาด ไปได้เป็นตลาด
ควักอยู่
ใส่หมวกด้วยโอ้โหใส่หมวกสวยเลยทีนี้เต้ยลูกมึงไม่ถอดนะคะเดี๋ยวแม่พาไปดูช้างค่ะดูช้างดูงูดูพญานาค
เราก็เข้ามาจอดรถข้างในสุดเลยนะครับผม ตอนนี้เป็นตลาดคนก็เยอะอยู่นะ เอาเรื่องอยู่ ข้างทางก็จะมีของขายนะเพียบเลยว่าถูกใจแน่ พ่อได้ควักกระเป๋าแน่นอนเลยใช่ไหมลูก เดี๋ยว
เดี๋ยวไปจอดรถก่อนเดี๋ยวไปจอดรถก่อนลูก
เดี๋ยวหาที่จอดรถก่อนลูก ตอนนี้เราก็ มาเจออีกหนึ่งที่แล้วครับผม ชอบเหรอลูก ชอบเหรอปันชอบอะไร หม
อันปันู ปันอ่ะถือ อันนี้อัน มาแม่จับมานี่แม่จับ มาใกล้ๆมันไม่กัดมือหรอกลูก
โอ้โห
น้องอยากกินลูกให้นี่ตัวนี้ยังไม่ค่อยได้
ป้อนน้องก่อน
น้องอยากกิน
กินเลยตัวนี้ยังไม่ค่อยได้กินเลยให้น้องกินหน่อย
น้องอยากกินลูก
งั้นมาแม่เอาให้น้องกินเองมา เนี่ยเห็นไหม
กลัว
เนี่ยน้องดูดน้องไม่กัดเลยเนี่ย
เห็นไหม
ไม่น้องหิวเนี่ยโอ้ยหิว อันปันให้น้องไหม โอ้ยน้องกินหมดเลย
เจอจุดแรกก็โดนแล้วครับผม เติมนมให้น้อง
น้องกินหมด
น้องกินแล้ว
จะทำไมจะทำไม
อ้าว
จะถือแล้วจะเอานม
ไม่เป็นไรคันนี้
จะเอานมมันจะถือแต่ว่ามันก็ไม่กล้า
เจอจุดแรกก็โดนไปแล้วครับ อันนี้อะไรเนี่ยปัน
นี่อะไรกระต่าย
เอ้า ฮิปโปแคะ
อุ้ยเต้ยเต้ยเต้ยดูลูกมือ เอาอีกแล้ว กระต่ายมันกินนมไม่ได้มันต้องเอาให้หมูจะเอาไหม
แครอทลูกแครอท
กระต่ายกินแครอท
แครอทแครอทนี่แครอทแครอทกระต่ายกินแครอท เท่าไหร่คะ20
เออให้กระต่าย เอาป้อนกระต่ายแล้ว
ไปเร็ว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 ระวังมันกัดมือนะ
ป้อนป้อน
มานี่มานี่แม่พาทำ ไหนอะมันเอามาจากแก้วไหน
เอานั่น แก้วแรก
แก้วนี้เหรอ มานี่สิ
อันนี้เร็ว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 
นี่ปันดูปันมาดูแม่ปันมาดูใกล้ๆนี่มาดูแม่เอาให้น้องนี่
นี่เห็นไหมนี่
นี่
นั่น
เอาไปให้น้อง
เห็นไหม มาเร็ว มาเร็ว
มานี่แม่พาไป
เอา
มานี่ดิมาดู มานี่ดิมาดู
โอ้โห
โอ้ตาขาวมันที่นี่กลับบ้านอย่างเดียว
กลัว หล่นแล้วนี่ หล่นแล้วอ่ะเดี๋ยวพ่อให้ดิ
กระต่ายไม่ใช่ตัวเองกิน
โอ้โห
ไม่ชอบ แล้วการกลัวไง
หมดแล้วไปสิไปใกล้ๆไปใส่ปากน้อง
เอาป้อนป้อนเลยป้อนเลย
นี่ตัวนี้ไม่ดื้อนี่ตัวนี้มันรออยู่เนี่ยมา
ใส่ปากน้อง ใส่ปากน้องเลย กลัวทำไมลูก โอเค ไป
ไปดู
นานแล้วนะครับที่ไม่ได้มานะครับวัดมณีวงศ์เดี๋ยวไปดูว่าจะเป็นยังไงนะครับผม นี่นะครับผู้ร่วมชะตากรรมของเรา โอ้โห ตรงนี้ก็จะเป็น ตลาดชุมชนวัดมณีวงศ์นะครับผม ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวไปดูนะครับว่ามีอะไรขายบ้างนะครับผม เดี๋ยวเราก็เดินดูไปก่อนแล้วก็เดี๋ยวขากลับเราค่อยซื้อนะบูนะ เราค่อยซื้อเข้าไปกินในรถ นี่นะครับ มีของกินนะครับเพียบเลยนะครับผม ผลไม้ดองบูน่าโดน เมื่อกี้ พระเครื่องก็มีขายนะครับ อันนี้ไอติมโบราณ ปลาทอด
เออเขียวเลย
น้ำอ้อยสด สายไหม คนเยอะอยู่นะครับวันนี้นะ วนไปนี่ก็ได้มั้ง ออกนี่ก็ได้มั้ง เดี๋ยวพามานะครับผมตรงจุดข้างหน้านี้นะครับ ก็จะเป็น องค์แรกที่เราได้มาเจอนะครับ นี่นะครับ
เผือกมันอยู่กับย่ามัน
นะครับ
อ๋อ
ที่ครอบครัวเลยนะครับตรงนี้มาร่วมทำบุญกันนะที่ตามกำลังศรัทธานะ
ตรงนี้ก็เป็นที่ที่เราเข้ามาเขียนผ้าแดงนะครับ ตามกำลังศรัทธา
ตรงนี้ร่วมทำบุญนะพี่ตามกำลังศรัทธาการกราบไหว้นะพี่ขอไปนะเสริมบารมีนะ
ครับ
เดี๋ยวค่ะเลย
เพื่อเป็นสิริมงคลเลยนะครับ
มาพอ
อันนี้ของใคร
อันนี้ของไอ้ปันอยู่นี่
ไม่เป็นไร
อ่ะไป
ของนี้ไม่ต้องเขียนก็ได้
อ่ะของไอ้ปันอ่ะไปเอาธูปไปไหว้พระเร็ว
มาเร็วทูบมาไหว้พระ
เอามือเอาธูปไปกับลูก
กำลังศรัทธาที่เหนือ
เอาธูปไปกับพ่อเร็วๆ
มา
เลยนะครับ
ไปไหว้พระกันเร็วๆเร็วๆ
ตรงนี้เราเขียนชื่อนามสกุลนะ เลยนะครับได้เลยนะครับ
ไหว้พระจ้า ไม่ไปนะ ไม่ดื้อนะ
เอาตัวเดียว เอาตัวเดียว เอาตัวไหน
คนสวยน้องสวยนะ
เอาไหมเอาน้องสวยไหม
เอาไหมน้องสวยไหม เอานี้ไว้เอานี้ไว้
เอาอันนี้เก็บเออ อันนี้ตัวเท่าไหร่คะ
20
เอาตัวเดียวไปเลย
เอานั้นเหรอ
โอ้ยสวยจังเลย เอาตัวเดียวนะ
พยายามอยู่ห่างจากร้านของเล่นให้ได้มากที่สุด ไม่งั้นควักตังค์แน่นอน ไม่พลาดสักร้านหนึ่ง
ไปอุ้มน้องเข้าไปดูงูด้วยเร็วๆ ขอบคุณค่ะ ไป
ไป
เร็วๆทางนี้
เป๋าสวยนะ ตะกร้าก็สวยนะครับผม ของกินก็มีนะครับ ไม่ได้มาเกือบ
เขาให้เอาของเข้าไปไหมเนี่ย
ไปปีกว่านะครับผม เดี๋ยวเข้าไปว่าจะเป็นยังไงบ้างนะครับ โอ้โหคนเยอะมากนะทุกคน
ผู้ใดไปอีกนี่เอาไป
อืม
ให้การบ่คนหลาย
ฮะ
ให้
ให้แม่ไหว้ก็ได้หรอ ไม่ได้มานานก็ยังสวยสดงดงาม
เดี๋ยวพาไปดูงู
เหมือนเดิมนะครับ ไป
ไปแม่อยู่นี่
ได้นะครับ มีแบงค์ใหญ่และแบงค์ย่อยทำบุญได้นะครับทำบุญได้จ้ะ
ตอนนี้ทำได้ น่าจะ 100% แล้วนะ ปีที่แล้วมาตรงนี้ ยังไม่เสร็จเลยนะครับทุกคน สวยงามมากนะครับ งดงามมาก
ถ่ายรูปได้เลย
สวยไหม เห็นไหม เห็นพญานาคไหม น่าเห็นไหม พญานาคเห็นไหม นี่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  ดูนี่ เห็นไหม โอ้โห คนเยอะมาก แน่นตึ๊บ ดีไหมหนุกไหม ถือไม่ได้ ถือไม่ได้ ไปนู่นอันปันดูข้างในนู่น สด วนทางนี้
ทางไหน
นี่ทางนี้ ไปเลย สวยสดงดงามนะครับผม แล้วไม่ได้มากันนานแล้วด้วยนะทุกคน ปันฐานะมาหนึ่งสองสาม ร้อน
ไป
อะไร ถ่ายแล้ว
ไปบ่ายโมงไม่ใช่หรอ ถวายพระไตรได้นะจ๊ะ
ดีไหม ดีไหม
ไม่ได้ไม่ได้ เอาตังค์กลับบ้าน ไม่ได้ค่ะ ตังร่วงเหรอโอ้ตังร่วงที่ไหนลูก
ไม่ใช่ตังเรา ไหนอะ ร้อนไหมลูกอันปันร้อนไหม ร้อนเหรอ ไปเลย ช้างตัวใหญ่มากเลย อันนี้ช้างเผือกด้วย ไป
นั่งลงนั่งลงด้วยกัน
นั่งลง นั่งลง
อันปันนั่งลงกับแม่ก่อนเดี๋ยวแม่ให้เดี๋ยวแม่ให้เดี๋ยวแม่ให้ค่ะเดี๋ยวแม่ให้ทำด้วยกันเดี๋ยวแม่ให้เดี๋ยวแม่ให้
ตรงนี้ นั่งลงนั่งลง
เดี๋ยวแม่ให้นะรอแม่ก่อน
รอเห็นไหม เจ็บหัวอะไรพ่อยังไม่ได้จับหัวเลย รอก่อน ดูแม่ดิ ดูย่าดิรู้อยู่ว่าตัวเองเตี้ยก็ปลูกสูง อื้อหือ ไป
เดินไปที่ สองชุดสองโต๊ะ สีเหลืองอ่ะ
ตอนนี้ก็เป็น ทางเดินกลับแล้วนะครับ
อันปันหนูรอแม่ พญานาคเนี่ยสวย
วาย วายเต่าวาย วาย
มาเปล่า
ไปลูกไป
เดี๋ยวมัดผมให้มันก่อนกลัวก็หนี
ป้าดอันนี้70มาลายเนี่ย
ซุปกับมี่
บ่อันนี้มันหน่วยใหญ่แท่นดอก เดี๋ยวปล่อยแล้วนะ มันไม่ให้กูจับ
เยอะรถเยอะ มือติดตา ปล่อยมันอยู่ไม่สุข
ก็โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็พาไปเที่ยววัดมณีวงศ์นะครับผม ก็บอกเลยว่าวันนี้นะครับเป็นวันหยุดยาวคนเยอะมากแน่นเอียดเลยนะครับ ก็ถือว่าเป็นวัดที่สวยงามอีกวัดหนึ่งนะครับ ผมก็ไม่ค่อยได้เข้าไปเที่ยว ไม่ค่อยได้ไปไหว้พระเท่าไหร่นะครับผมเพราะว่าติดนี่ครับ เจ้าตัวเล็ก ดื้อสุดๆครับผมซนมาก2 ขวบ 2 เดือนของเรานะครับ ก็ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ บ๊ายบายอันปันบ๊ายบายลูกบ๊ายบาย